ตัวร้าย ตัวร้าย
ครับ
เดี๋ยวค่อยไปก็ได้ตัวร้ายมา
จะไปไหนอ่ะฉันเพิ่งตื่น
เปิดเพลงยังโอมฟังอยู่เลยเนี่ยนะ
เพลงอะไรวะเพื่อน
เฮ้ยเพื่อนเด็กเดี๋ยวนี้มันขี้แส
<laughs>
เคยฟังไหมเพื่อนของยังโอมอ่ะ
ไม่เคยฟังเลยไม่เคยฟังเลย
เดี๋ยวนี้เด็กมันขี้แซเยอะนะเพื่อนเนาะ ขอขอ
ใช่เหรอ
ใช่ เป็นเฮียอะไรไม่รู้จะ
มันแพ้เพื่อนด้วยเหรอ
อืม เอออยู่เงียบจัดเดี๋ยวก็มา เดี๋ยวจุกอาไทยเดี๋ยวบอกเดี๋ยวเดี๋ยวให้เขารอนั่นแหละเดี๋ยวคุยกับเพื่อนแป๊บบอกจุกด้วยกาไทย
ใครแพ้เพื่อน
ขอวิชาซ่อมรถหน่อยวิชาซ่อมรถ
ไม่รู้เรื่องเลยนะ มีเอาเดี๋ยวดราม่า
อุ้ยรถหายพังแล้วงงแตกงงบักงงบักงงเลย
มันมีอะไรบ้างวะวันนี้เพิ่งตื่น
ไม่รู้ว่ามีแบบหลายอย่างอ่ะเพื่อนมรสุมอ่ะพวกมรสุมอ่ะเดี๋ยวมันก็อ่านคอมเมนต์เดี๋ยวมันก็มีเอง มีไอ้พวกมรสุมหุกเห่าหุกอะไรอ่ะ
ใช่เหรอ
จุกไทยแมน stream เออเขาก็ stream มั้ง อยู่กับเพื่อนก่อนขออยู่กับเพื่อนสักสิบนาที มีแบบไอ้พวกเด็กขี้แซะพวกอะไรอย่างเงี้ยเต็มอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่
ใครแพ้เพื่อนกูวะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
แม่งแบบ มองโบจัดอะเพื่อน
อะไรวะ
ชมมันมองโบจัดเนี่ยชมมุมโกะไปไปหาคนอื่นอ่ะเขายอมหมดแต่มันพลาดไงมันเจอตอ <laughs>
ไอ้ไม่ไม่ได้ไอ้นี่ไหนเราเราเราแค่กำลังทำให้เห็นว่า วงการนี้มันไม่มีมันไม่มีใครมีมันไม่มีใครเป็นเจ้าพ่อถูกไหม
ใช
เออมัน่มันมันมีปากมีเสียงกันทุกคน
เออ
เพราะว่าตอนเราแค่ทำให้มันเห็นเฉย
อุ้ยมึงได้ข่าวว่าเข้ามาปีปีปีกว่าไม่ใช่เหรอปีเดียวกำลังยังไม่ถึงปีที่สองเลย เต็มทุกเมืองเลยอ่ะงงแต๊กเลย งงงงจัดงง งงชิบหาย ก็บอกแล้วว่าจะไปสะดุดตาใครก็ทำดีๆนะเพื่อน
ๆใช่ครับ
อืมกลัวมึงไปสะดุดตาเขา ไปสะดุดตาพวกแบบ พวกขี้อิจฉาอะไรอย่างเงี้ยมันมันมัน บอกแล้ว
พี่ตั๊กครับบอกพี่คิงได้ไหมให้เมืองมีงานใหม่งานจดลิขสิทธิ์แล้วได้เงินแดงงานผิดกฎหมายอ
โอ้ย โอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาน้องพี่ตาครับบอกพี่คิงได้ไหมให้เมืองมีงานใหม่งานจดลิขสิทธิ์แล้วได้เงินแดง อืมไม่เอาไม่เอาไม่เอา อันนี้พูดเพื่อนอาจจะไม่ได้ยินเนาะ โทษทีละกัน โทษนะ
อะไรวะ
เมื่อกี้มีเด็กดูมา มีมีมี
แต่เมื่อวานนี้กูกูกูแทบจะไม่ได้คุย ไม่ได้พูดแบบไม่ดีเลยนะเว้ย
เออ
กูก็แค่ยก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 ตัวอย่างแล้วก็ไม่ได้ไปยุ่งเรื่องการจดลิขสิทธิ์อะไรกับเขาด้วยก็เราก็แค่พูดในในในส่วนของของ Star Town เฉย
ไม่รู้เด็กบอกว่าใครแซะไม่รู้อ่ะมันมีคนแซะอ่ะมันให้กูไม่อยากกูไม่รู้แล้วกัน
แล้วกูตื่นเอาไว้มึงมึงกูไม่ต้องรู้หรอกกูตื่นมามีคนรายงานตึม
อืม
อีตั้มมั่งอะไรมั่งโอ้ย
พี่คิงสวัสดีครับพี่ต๊อดสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับน้องสวัสดีครับ จริงมันไม่ตีมหรอก รายงานว่าอะไรอ่ะ
ก็หลายอย่างอะ แต่เท่าที่เท่าที่กูจำได้เมื่อวานกูไม่ได้ไม่ไม่ได้ไปพูดอะไรเลยนะแค่แค่แค่ พูดในแนวทางของของ Star Town เฉย
กูบอกเลยว่ามึงอย่าไปสะสะดุดตาใครเวลามึงทำอะไรอาจไปสะดุด
ๆก็งงเหมือนกัน
เวลาขึ้นสตรีมต้องจดลิขสิทธิ์การขึ้นสตรีมด้วยไหมครับ
ตาเขาหรือเปล่าล่ะ ฮะ กูบอกมึงแล้วใช่ไหม
อันนี้สงสัย
ว่าอย่าไปสะดุดตาใคร พอมึงทำก็เป็นอย่างเงี้ย
ฝากบอกพี่คิงหน่อยรักพี่คิงมากๆนะครับพี่โลนสุดหล่ออยากเอาลิ้นเลียหัวพี่คิง
อะไรวะ สะดุดอะไรกูวะ
กูบอกว่ามึงอาจจะไปทำอะไรไปสะดุดตาใครหรือเปล่า
มากๆกัน
เขาเลยไม่ชอบ
ไม่รู้ผมไม่รู้ผมไม่รู้
ได้ข่าวเขาแซะว่าจะแจ้งจับพี่เรื่องเว็บพนันดมเคด้วยนะครับ
โอ้ได้ข่าวเขาแซะว่าจะแจ้งจับพี่เรื่องเว็บพนันดมเคด้วยนะครับ
เฮ้ย
งงแต๊กเลยเนี่ย
ผีเห็นผีผีเห็นผี
อืม เอาเป็นว่ารู้กันอะ ไอโดเนทเนี้ยรู้กันรู้กัน
เดี๋ยวมันอาจจะพูดมั่วไงเอาที่เขาจะกล้าแซะเรื่องนี้จริงเหรอว่าไม่มีหรอก ก็บอกอยู่ว่าผีเห็นผี
อุ้ยอย่าพูดอย่างนี้เลยเพื่อน เด็กมันรู้เด็กมันแบบสยิวกิ้วกันนะกูบอกก่อนนะ
ไม่ได้บอกว่าเขาแซะนะแค่แค่แค่บอกกับเด็กเราว่าเขาจะแซะเรื่องนี้จริงเหรอ แต่ถ้าถ้าแซะเรื่องนี้มันก็ผีเห็นผีก็พูดแค่นี้
อืม อืมจริงก็
คิดว่าเขาไม่น่าแซะเรื่องนี้หรอก
พี่พี่ตอนครับผมเอาตังค์มาให้ครับพี่
ได้ได้ได้
กล่องตีเจ็ดร้อยกล่องพี่เลขอะไรครับ
หนึ่งแปดเก้าศูนย์
หนึ่งแปดเก้าศูนย์ นี่ครับพี่เจ็ดร้อยกล่องสองหมื่นเจ็ด ถูกไหมพี่
สิบแปดล้านเก้าแสนใช่ครับใช่ขอบคุณมากครับ
โอเคครับพี่
แล้วเอ้ยมึงอะโหลโหลได้กำไรบ้างไหม
ครับ ครับพี่ตา ไม่ไม่ได้พี่ผมขายสองหมื่นเจ็ดหมดเลยพี่มันไม่สองหมื่นแปดมันไม่มีใครซื้อผมอ่ะพี่
โอเคโอเคโอเค
โอเคครับ ในในบ้านมีอีกไหมพี่มันมีคนอยากได้อีกห้าร้อยกล่องอ่ะแต่
ไม่ไม่มีแล้วอ่ะน้อง
มัน เออโอเคครับพี่
แป๊บหนึ่งพี่คุยกับเฮียก่อน
ได้ได้ครับพี่
โลกโลกโลกนี้มันเป็นด้วยการหลอกลวงคำโฆษณาชวนชื่อเต็มไปหมด เขาพูดแซะบอกว่า อี เอ็ม พี ที่เขาทำเป็นที่แรกแต่ ทำไมสตาร์คอมโมเราเป็นที่แรกเรายังไม่พูดอะไรวะ
แต่จริงๆอ่ะกูว่า แต่จริงๆอ่ะกูว่ามันมัน มันน่าจะคุยกันได้นะเรื่องเนี้ย ก็ ก็คุยกันไปเลยอ่ะมามาคุยกันแล้วก็ต่อต่อหน้า stream ก็ได้เนาะกูว่ามันน่าจะดีกว่าไหม ก็คุยเลยเออคุยคุยนั่งคุยกันเลยกูคิดว่า
ถูกถูก
เขาน่าจะคุยนะเพราะว่าจริงๆเรื่องนี้ก็ก็ถ้าไล่ไทม์ไลน์จริงๆอ่ะก็ก็ลองไล่กันดูแล้วก็คุยกันให้มันเคลียร์กันกูว่ามันน่าจะดีกว่า
มีมีเรื่องอะไรอีกไหมครับมีเรื่องอะไรจะบอกเพื่อนผมอีกไหมเดี๋ยวผมไปเอาน้ำแป๊บ มีเรื่องอะไรเดี๋ยวเพื่อนผมอ่านให้ เดี๋ยวไปแจ้งอีกสไนด์อ่านเมน งงแจง เอาน้ำแป๊บเยี่ยมแป๊บ
พวกกูเสียไม่ได้เพราะกูกำลังของเกม พวกกู number one ทั้ง all night all day กูไม่สนใจ what you say what you say ทางเดินของพวกกูมันมากกว่าคำว่านักเลงพวกกูกำลังไป สู้จนวันสุดท้าย S M D กูกำลังใช้ พวกกูกำลังไฟไม่ว่าจะไปที่ไหน yeah.